โอ้โหแล้วแมงมุมสองตัวไง
จะพูด เรา เราเป็นพี่น้องกัน
พี่พลอยจ๋าไปกันเถอะน้อง
ไปกันเถอะปะ <laughs>
พี่พลอยปล่อยลูกเลยปล่อยลูกแล้วก็วาร์ป
อืม
ได้เลย
พี่เราก็
ไปเลย
รู้จักกันมาตั้งนานอ่ะพี่พลอย
โอ้ยตุยโอ้ยเฮียโดนตัวอะไรแดก
ตีมันตีมันทิ้งตีมันทิ้งกด E รัวๆพี่กด E รัวๆว้าว
โอ้ยจะตาย
กัดเลย
เรา
อ้าวสวัสดีจ้ะ
ลูกกัดเลยลูกกัดเลยลูก
เรา เราคืออากาศ
กัดเลย
อะไรอะไร
เราคืออากาศไม่มีใครเห็นเรา
กัดเลยลูก
เออพี่หนูช่วย
thank you
ใน
เรา
thank you
ในนี้ใน
คือ
มากลูก
นี้มีเยอะในนี้มีเยอะพี่ในในนี้ในท่อมีในท่อ
อ๋อตรงนี้ โอเคได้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 
ว้าวฉันตายคนแรกสุดยอด
เราคือ
พี่ปล่อยลูกบ่อยๆสแปมปล่อยลูกบ่อย
<laughs> ไปเลยลูกไปเลยลูก
เราคืออากาศพี่เบลกับพี่พลอยจะไม่เห็นเราเพราะเราคืออากาศเว้ย
ไปเลยลูก
แซ่บเลย
ๆปล่อยลูกอีกปล่อยลูกอีกปล่อยลูกเยอะๆปล่อยได้ปล่อย
พี่ปล่อยไปเลยั
สวัสดีคร บสวัสดีครับน้องอ้ำ
มาเลยฮะเอาเลย
อาทิรัตน์สวัสดีครับผม
อุ้ย
เออไอ้พุทธ
สวัสดีครับมาสวัสดีครับ
เงี้ยงั้นเงี้ย
อย่าไปยุ่งเอาไปเจ้าผีร้าย
เราเรามาดูกันดีกว่าว่าโอเคไม่ต้องละ
เคยดูแล้วพี่
พุทธมีตัวตามหลังเกอ
<laughs>
แม่งกูถึงว่าละอ้าว
นั่นไงกูว่าแล้วมันตามหลังจริงด้วยไม
พี่พลอยต่อต่อฉัน่หนีไป
ใครฆ่ากู
ดูตรงนั้นตรงนั้น
ใคร
ใครฆ่าฉัน
ไม่รู้ที่ตายแล้ว
ใคร ใครฆ่าฉัน
พี่พลอยแยกกันไล่แยกกันไล่แยกกันไล่
ได้ได้ได้
ว่าพี่พลอยอะไรกูอยู่แล้วกูวิ่งหนีไปเจอพี่เบล
<laughs>
อ๋อกูอ่ะกูอยู่เฉยๆกูเลยมึงวิ่งมาหากูเอง
เฮ้ยดีนะมัน
พี่ผมเห็นพี่อ่ะวิ่งไล่คนหนึ่งอยู่
อ๋อ ฉันรู้ละ
ตาดาดาดาตาดาดาตาดาดาตาตาดาดาเธอ
พุทธ เดี๋ยวถ้าเกิดการ์ดตาต่อไปพวกเราได้กลายเป็น
นะ
monster ใช่ปะเราจะไล่สองคนนี้คนแรกเลย
กูไล่พี่เบลกับพี่พลอยก่อน
แม่งเอ้ย
ใช่จับมือน้องชาย
ไปเลยลูก
กูว่ากู ช้าแต่มึงวิ่งมาหากูเองเว้ย
ไม่ไม่เราก็นึกว่าเธอจะเป็นเพื่อนเราอ่ะเธอแบบจะปล่อยให้เราไปทำ
อ๋อ
quest สักนิดสักหน่อยก็ได้นะไม่ใช่
ไม่
อืม
แม่งให้ตายคนแรกเลยกู
พวกมึง stamina เยอะอันเนี้ย
อืม
อยู่ไหนกันหมดวะ
ตายแบบงงๆไง
ตอนนี้เหลือแค่มาร์ทคนเดียวแล้วมาร์ทแก
เฮ้ย
ไม่หรือ
ต้องรอด
รู้รู้
สองคน
เหลือสองคนมีเฟอร์รี่คงอีกคนนึงละ
รู้ไหม รู้ไหมทำไมพี่มาถึงรอดเว้ยจี
ห้าวิสี่วิสามวิสองวิหนึ่งวิ
แม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรสองคนตายก็พอละ
<laughs>
แม่งเออ
จีจี
เอาจริงอะถ้าอยากจะอยากจะเป็นตอนได้ไอ้ตัวม่วงแล้ว
ว่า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 
รู้ไหม
เว้ย
รู้ไหมทำไมพี่มาถึงเรา
ฮะ
ทำไม
เพราะ
เขาเป็นลูกรักไงไหม
เออเนอะใช่
ใช่
<laughs> ยังไงวะ
ไม่เอาจริงๆอะเอาจริงๆป้าพี่อะไล่ตามไอ้ลูกกระจอกพี่เว้ยไอ้ตัวแมงมุมที่พี่ปล่อยอะเพราะมันทำให้พี่ไล่ง่ายใช่ป่ะ
อืม
stamina พี่น้อย
อือหือ
ตัวพวกตัวที่พี่เล่นอะ
อืม
แล้วคราวนี้กูเจอใครกูฟาดหมดแต่ตอนกูเจอมาร์ทกูกำลังติด เขาเรียกว่านะติดแอนิเมชันฆ่าคนอื่นอยู่
ครูดาว อ๋อ
แล้วน้องมารู้อีกทีน้องกูหาย
ผมเร็วไง
เขาเขาเป็นลูกรักไงจริงเรา
กูก็เลยไปไล่ฆ่าคนอื่น
สู้เขาไม่ได้
จริงจริง
ไง
จริงๆเราต้องฆ่าพวกเขา
คิดอยู่ว่าจะซื้อตัวอะไรดีอ้าวเกมเริ่มแล้ว
ไม่ไม่คือฟังนะคือฉันก็ฆ่าหมดนั่นแหละแต่ประเด็นคือน้องหายไปต่อหน้าต่อตากูเลย
โอ้
อือหือคุณพี่คะคุณพี่เสพมาใช่ไหม
เกลียด เกลียดเกลียดตัวนี้มากอะ
ความบริสุทธิ์ไม่ได้ทำให้นายไปเลยไกลกว่านี้หรอกนะ
อือหือ
กูดันกูเบาดิ
รวยเฮีย
อะไร
<laughs> ตกใจพี่ปออุ้ยเฮีย ตกใจมาดิ
ตกใจ ตกใจอะไรนะคะผมไปกันนะครับมีห้าห้าบ๊ายบายครับเอากัน
อุ้ยเฮียไอ้ไอ้ไอ้
กูมันเลงกูไอ้เหี้ยมันเลงกู
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ยทำไมตรงนี้ไม่คนเต็มเลยวะ
พูดได้ยินกันไหมพูด
ได้ยิน
กูตาย ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นนะมืดเกินอ่ะ กูมองไม่เห็น
เจอคือเจอหมดเนี่ย
ว้ายกูเจอเนี่ย
คือไม่ใช่เลยนะกูมองไม่เห็นเว้ยมันมืดมืดชิบหายเลยอะมุมมองอะ
หนีดีกว่า
ใช่
แล้วกูแบบมันเป็นควันดำๆแล้วกูแบบใช่ปะวะ คือนั่นแหละจีที่มึงเห็นกูตะเกียคือกูมองไม่เห็นมันเว้ยกูเลยโดนโดนกระทืบมาทืบ <laughs>
แมปมันมืดมากอ่ะมองนี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
มันต้องใช้ความจำแบบด้วย
อุ้ย
ว้าย
อ๋อดี
อ่ะพี่พลอยตายเหรอ
ทำไมกระตุกจังกระตุกกระตุกใช่ปะ กระตุกใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโมเดลออกให้แป๊บนึง
ไม่พี่ปรับพี่ปรับกราฟิกก่อนดีกว่าพี่กราฟิกในเกมอะหนูว่า
หนึ่งเกือบอ่าพี่ปรับเกือบต่ำสุดแล้วนะเพราะว่าเป็นที่ไรพี่
อ๋อ
อืม
ทำไม กูวิ่งออกจากประตูแล้วพี่พลอยโดนแทนกูรู้สึกสะใจมากแต่ทำไมกูวิ่งไปโดนประตูประตูมันไม่ยอมเปิดให้
ช่วยด้วย
ยังไม่มาทางเดียวผมเซ่
กู
สู้มานี่มานี่ดิมานี่
ประตูมันไม่ยอมเปิดให้
สุดท้ายทุกคนก็มาตรฐานน้องมาร์ทกันหมดนั่นแหละไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะประตูมันไม่ยอมเปิดให้ผมอ่ะ
เล่นกันไม่สนุกเหรอยังไม่ทันได้เล่นเลยครับพี่ชาย
พี่มาร์ทด้านหลังพี่
นั่นนึงนั่นนึงนะมันจะมีประตูที่เปิดไม่ได้ด้วยนะพุทธ
เออ
นั่นแหละ
ฮะ
ที่ผมโดน
ไหมชิบหายแล้วตกลงแล้วหนูมาอยู่ตรงตรงศพพี่เหรอ
เดี๋ยวเอาโมเดลออกก่อน
อาจจะอ่ะ
มะ ก็พี่นอนตายอยู่ตรงเนี้ยลูก
มันรู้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 
ใช่มันรู้มันรู้ มันไม่ไล่เรา มันไม่ไล่เรา มันไม่ไล่เรา
<laughs> ลูกรัก
เดี๋ยวเอาโมเดลออกละ
ลูกรักไง
เออว่าแต่
ลูกรักอะไรกูเท่าเทียมหมดแหละ
พุธไหนนะ map ที่แก แกแกจะให้เล่นอ่ะ
อ่า
อันนี้คือมายืนดูเขาฆาตกรรมกันเหรอ มาร์ทมาร์ทจะเดินไปเหรอมาร์ทพี่ถามจริง
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน map หน่อยไหมเพื่อน
ที่ที่อันตรายที่สุดถ้าก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดพี่
ๆเป็นแบบอะไรเหรอ
ใช่
มาเยอะ
พัก เดี๋ยวถ้าเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆคอนน่าจะแตกเอา
ใครจะเป็นอะ
ไม่เป็นไรพี่ทำแบบนี้เรื่อยๆแหละ
สนุกดีออก
โอ้โห
แบบนี้เรื่อยๆแหละ คอนเทนต์ดี
ๆโอ้คอนเทนต์จริง
คอนเทนต์ดีมึงเชื่อกูถ้ามึงอยากได้คอนเทนต์อะ
คอนเทนต์เกินไม่ไหวนะใจเย็นนะ
เดี๋ยวกูกรี๊ดแทนเดี๋ยวกูกรี๊ดแทนโอเคนะมึงมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูกรี๊ดแทน
โอเคอันนี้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 เล่นยังไงอันนี้เล่นยังไง
ไม่ไม่แค่แบบมันมันก็มันก็คอนเทนต์เกินว่าแต่โพ
ก็คอน
อ๋อ
สแบบไหนนะที่แกจะให้เล่นอ่ะ
โอ้ย
มันมันโดนมาร์ทเฉยเลย
อื ม
ฉันว่าเราเล่นหลายๆ
โอ้
โอ้ยเจ็บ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 
แบบไม่ดีกว่าเยอะเพื่อน
คือพี่เล่นแค่ไม่กี่แบบเว้ยถ้าแบบเนี้ยพี่ยังพอเล่นเล่นไปกินข้าวไปได้ไง
อ๋อ
แล้วทำไมน้องกูสาหัส
อยากกินน้ำเป๊ปซี่
อือหือคุณพี่หลังคนโคตร
พี่มันลาล่า
ลื่นหัวแตกใช่มันเป็นเพราะโมเดลค่ะทุกคน
พี่ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย first aid first aid first aid first
ตอนแรกก่อนที่เราจะมาเล่นเกมนี้เราเล่นลูกตาดีกว่า
ไม่ใช่ first aid อันนี้มาอะไรเนี่ย
หึ
จบ
หมัดใส่พี่
อ๋อหมัด stun หมัด
เอา
stun ปะ
เอาจี
ตันจะเอาไปทำไมเนี่ยโดนทุบรอบเดียวก็
ทำไมจี
จี
ตายแล้ว
ว่าไง
จีเป็นโกโจ
ฮะฮะ
ตัวขาดครึ่ง
โอ้โหขนาดนั้นเลยวะ
ตื้อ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 ไม่ไล่ผมด้วย
มา ไอ้ไงน้องกู
ไอ้เหี้ยกูเป็นโกโจจริงด้วยกูกลายเป็นคนที่แคทเลย
อาการมันสาหัสมาก
ค่ะ
ลื่นลื่นยังคะทุกคนลื่นยัง
ฮะสวัสดี
เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เปิดโมเดลแล้วมันกระตุก
แปดร้อยละมาพี่พี่ตังแปดร้อยแล้วเว้ย
อ้าว
อ๋อ
พี่พี่อีกพันสี่พันสี่แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดสองสาม
กระดากระดีกระดากระดา
อันนี้มีหกร้อยกว่า
อีกหกร้อย
โอ้ข้าวมากินไปที่ห้องทำมาโก
ห้าร้อยเลยชิชิชิ
อันนี้ถ้าเกิดอยากอยากได้ตัวละครก็น่าต้องต้องเก็บอีกประมาณหกร้อยกว่าบาทอะ
อือฮึมันต้องเก็บเยอะเลยอะ
ตอนนี้คาริสเป็นอะไรใช่ไหมก็น่าจะเป็นผู้ดูแลต้นไม้ของ Miracle High School
ฮะแปลก
เรียบร้อยแล้ว ใช่เป็นเป็นชาวสวน <laughs> อุ้ยตกใจ <laughs>
ไปเลยลูกพ่อ
ๆอยากซื้อเบนดี้มาเล่นนะแต่ว่ามันวิ่งช้ามาก
ช้าแต่มันมี skill พุ่งอยู่นะ
ใช่
อุ้ยพี่กูกูกู
เป็นผมผมก็ไอ้นี่นะพี่เป็นผมผมก็สะดุ้งอยู่
มานี่มานี่มา
เออ
พอดี
พอดี
อยู่ด้วยกันไปด้วยไกลไหม
ตายด้วยกันหมดนี่แหละไอ้เหี้ย
เฮ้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 
เราจะตายไปด้วยกันอย่าทิ้งกูนะ
ทำความสะอาดกูก็ต้องทำ quest ตรงนี้เหมือนกันนั่นแหละมัน quest แยกกันไงของแต่ละคนอ่ะ
ไปเลยลูกพ่อ
มันก็ quest เดียวกันแหละ
ถ้าเจอไอ้จิ๋วว่ะ
ว้าย โอ้ยไอ้ทำไมกู
พี่พลอยจ๋า
จ๋า
รักนะ
รักเหมือนกัน
แต่เกรงใจอ่ะ
ไปเลย
คอยข้อกลัว
โอ้โหโดนจนได้
เกรงใจอ่ะ
โดนจนได้
อะเอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อโดนโดนลูกโดนโดนแมงมุมกัด
โดนมันกัดตาย
โดนกัดตูดด้วยประเด็นอ่ะโดนกัดตูดด้วยมั้ง
เออ
เออ
เหลือคนสุดท้ายแล้วโอ้ยคนสุดท้ายเลย
อยากเป็นผีบ้างอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก็เป็นมันมันไล่ลำดับมันไล่ลำดับ
เออ
มันไล่ลำดับแต่พี่พลอยไม่น่าไล่นะของพี่พลอยอ่ะ
ใช่
เออพี่พลอยดวงยังไงนะฮะพี่อ่ะ
นากัด กูไม่รู้
<laughs> พี่ทำบุญวัดไหนมาบอกผมทีดิ
กูจะไปรู้ได้ไงอะตั้งแต่ตกปลากูยังไม่รู้ที่อะไรเลย
ผู้ติดตามใหม่ไม่เนียนนะเธอ
ตั้งแต่มาตาตอนไหน
ป่าพี่ผมหลุดตอนเข้าเกมพอดี
อ๋อ
ไม่เนียนไม่เนียนคนนี้ไม่เนียน
ทำไมปล่อยแมงมุมอย่างนี้เลยพี่
กูก็ไม่รู้ เขาตามเขาตามไม่เจอ
ไม่พี่ก็ปล่อยแมงมุมใกล้ๆเขาสิมันตามไม่เจอ
ไง
หนูบอกแล้วตัวพี่ต้องขยันปล่อยแมงมุมพี่
อ๋อพี่พี่เบลมันขึ้นแค่นิดเดียวแล้วมันจะไม่ขึ้นอีกเลย อันเนี้ย
หมายถึงอะไรเหรอ
ไอสัญลักษณ์เออ last stand อะ
อ๋อ ทำไมตอนนั้นที่พี่ไล่เราอะพี่ไล่เราตลอดเลยนะเว้ย พี่ไล่ตอนที่พี่ไล่เราพี่เห็นตลอดเลยเว้ย
อ้าวเหรอ น่าจะอัปเดตใหม่มั้ง
โอ้โหตายเรียวเลยอ่ะ
อาจจะแก้เพราะมันเล่นมันเล่นเดี่ยวมันเล่นยากถ้า
น่าจะเพิ่งมาแก้แน่เลย
ดีครับ
ถ้าไม่เล่นซ่อนอะ
ใช่
เตอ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 
เพราะอย่างหนึ่งมันต้องมีพวกบางตัวที่มันมองเห็นได้อยู่แล้วอะ
เอ๊ะพี่มาร์ท
แอมแอม
อันลำดับที่สิบเอ็ดกูลำดับที่สิบอืมกูจำได้ว่าพี่มาร์ทเป็นไปแล้วนะ ทำไมเลขพี่มาร์ทถึงเยอะกว่ากูตั้งหนึ่งเลข
พี่พลอยลำดับที่ศูนย์เหรอ โดนเน็ตแกน
พี่เชี่ยมันมีท่าที่กวนตีนด้วยนะที่ท่าเดินท่าวิ่ง
ไม่ได้ซื้ออ่ะโอ้โห
อุ้ยขาดเงินอีกสามสิบบาท
ถือว่าข้ามข้าม turn ให้พุทธถือว่าข้าม
ค่าวิ่งเท่าไหร่สองร้อยบาท
turn ให้พุทธแล้วกัน
<laughs>
ถือว่าเกินในพุทธแล้วกัน
พุทพุทธอันดับสิบสองอ่ะโอ้โห
สาธุขอให้พี่จีได้เป็นนะผม
ข้อตกลงนะเพื่อน คือแกจะไปไล่ล่าพี่พลอยก่อนคนแรกแล้วค่อยมาล่าฉันคนสุดท้ายโอเคไหม
ห่วย
ทำไมมันเป็นทุกรอบเลย
ไม่พี่พลอยคนแรกแรกนะพี่พลอยตายแล้วมันต้องเป็นแกต่อ
อ้าว
แม่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้มีไปนี่มาครับผมเมื่อกี้แม่มาครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> เสียงกูไปแล้ว
อุ้ยพุทธพี่บอกว่าใจยังไงน้องชายโอ้ย
นั่นมันลูกผมพี่ผมไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คือลูก
อุ้ยฟ็อกซี่
เออลืมบอกแม่ซื้อน้ำเป๊ปซี่มาเดี๋ยวแม่กูงอนเนี่ยเลย อ้าว
ฮะ
เฮ้ย ฟ็อกซี่เหลือแค่หัว
เงี้ยว
ใครที่อยาก donate นะคะ สามารถ donate กันได้นะคะ อยู่ใต้ล่างคลิปเนาะ
เออว่ะลืมเลย เรามีระบบ donate ด้วยนี่หว่าแต่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ้าว
เราไม่ได้ใช้แล้วด้วยนะ
ยากจังวะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำใหม่แล้วกัน
ต่อไอโครงกระดูกกูกูเข้าใจกูกูกูบอกเลยว่ากูรำกูเล่นในมุมเองกูยังรำคาญเองอ่ะแบบโครงกระดูกมันกดกดยากมากเลยกดตีมันยากอ่ะ
พี่ต้องยืนนิ่งๆเลยอ่ะมันถึงจะกดตีง่าย
ใช่พี่ยืนนิ่งเงี้ยประมาณแล้วพี่ก็เจอไอ้
คุณตาจะไม่เป็นไรครับผม
พุทเลย
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวทำคลิปของโชยอนต่อสัมภาษณ์เนี่ย
สัมภาษณ์
กูขอให้จีโดนลูกลูกลูกไอ้พุทไล่
แต่ว่าโชยอนมันมีสองคำถามก็ตอบคำถามแบบสองคำถามไปเลย
คลิปสัมภาษณ์อะไรเหรอพี่
ใช่ อ๋อพี่เคยถามเด็กในชุมชนว่าอ่าอยากถามตัวละครอะไรแล้วก็เออแล้วก็เดี๋ยวแวะทำช็อตอะไรเงี้ยก็ไอวี่ก็ลงไปแล้วหนึ่งไอวี่ทำไปแล้วต่อไปโชยอนแล้วก็ไล่เรียกกันเบอร์ทิวด้าแล้วก็มีของยุนอามิราเคิลแล้วก็มียุนอาซีซั่นสามเห็นอยู่
อุ้ย อ่า ง่ายๆก็คือเรียงตั้งแต่ซีซั่นสี่ห้าหกใช่ไหม
นั่นก็คือมันตามตามมันเนี่ยตามอ่า
ว้าย ไอ้เหี้ยพุทธเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งฆ่ากูไง
ตามคอมเมนต์อันไหนคอมเมนต์อันไหนมาก่อนก็อ่าทำก่อนอะไรเงี้ยก็โชยอนคนต่อไปแต่ของยุนอาน่าจะเยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
ของยุนอาเยอะเพราะว่ามีคนถามยุนอามิราเคิล
โอเคครับสวัสดีครับผมมาใหม่
มีคนถามยุนอามิราเคิลยุนอาโอซีก็คือตัวมีเองแล้วก็อ่าแล้วก็
เฮ้ย เสียงใครตายวะเมื่อกี้
อ่าแล้วก็ของยุนอาซีซั่นสามเนี่ย
ฉันตาย
เออสะใจแล้วพี่พลอยกับพี่เบลตายสะใจแล้ว
มีของมาโอนะยายเหยอ
มามามา
เออตอน
ว่าแต่เราจะเล่นแมปนี้อีกนานไหมอ่ะ หรือว่าเล่นเรื่อย
จะเล่นแบบอะไรมันมันมีแบบอะไรแบบอื่นนะพี่
ๆไม่รู้สิพวกเรา <coughs> นอกจากแบบนี้ก็ถ้าถ้าเป็นที่พวกเราเล่นใช่ป่ะก็จะมีพวกแบบไม่ฟิตก็ Battleground พวกตระกูล Battleground เนี่ย
อือฮึ
เออทุกคนเดี๋ยวมีว่าจะทำช็อตอันนี้อยู่ว่าจะพากย์เสียงอยู่สนใจไหม
หึพากย์เสียงเลยวะพี่
ช็อต ช็อตพากย์เสียงอ่ามันจะมีบอทที่พี่ปล่อยไปมีเบอร์ทิลด้ากับสเตฟานีใช่ปะพี่จะเอาคำที่บอทมันพูดอะเอามาพากย์เสียง <laughs>
โอ้เป็นยังซีเท่เนาะ
เออ
โอ้ย
เออ
มาร์ท
เอ่มพี่เบล
เออ
พี่ เอ เอฟ เค แล้วมาร์ทเอาว่ายังไงว่ากันนะ
โอเค เชิญพี่
โชคดี
ไม่คือพี่เอฟ
โอ้ย
เค ไม่ได้นี่ว่ะคือ เอ เอฟ เค กูจะหลุดเอาวะเป็นไงเป็นกันเดี๋ยวถ้ามันมากูปิดกูกูพับจอ โอเคนะ มาพี่ไปด้วยมา
อันนี้
มาอย่าทิ้งพี่
แล้วก็เราก็อยู่กันประมาณนี้แหละ
<laughs> ผม
เบลเบลออกเกมเลยเบลเบล
สามคนสี่คน
ไม่
ถ้าออกเกมมัน
คือน้อง น้องจะลองอดทนนะมามาอยู่ไหนอะมาอยู่ไหน
โอ้ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่
โอมาห้องอื่นแล้วพี่
ปิดผีเลย
ชอบจริงๆไม่ชอบ โอ้ shit
มาให้พี่อยู่ด้วยพี่กลัว
พี่อยู่ไหนอ๋อ
โอ้ยเหี้ย
อยู่นี่พี่กลัว
พี่หลบในตู้ได้ไหมหลบในตู้แล้วขยับในตู้อะ
หนูกินหมูกระทะโอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่กินแล้ว
ขยับในตู้เอาพี่ขยับในตู้เอา
ว้าย
มาแปลว่ามันอยู่ห้องใกล้ๆตะกี้ห้องแรกที่เราอยู่เพราะตะกี้มันเข้า
โอ้ย
ใช่ <laughs> เราเราหนีออกมาก่อน
ตู้ มันเปิดตู้มาเลยเหรอ
เอ้ยตายแล้วโอเค
มันเปิดตู้มาเลยเหรอจี
เออพี่เบลมันสแกนได้นี่หว่าไอตัวนี้
เปล่า
มาช่วยด้วย
พี่เบลหนี
เอาแล้ว
มาทุกคนเราย้ายแมปกันดีกว่า
หนีหนีหนีมันไปห้องพี่
<coughs> พุทธไหนแกแนะนำแกจะแนะนำแมปอะไรนะ
ตกปลา
ไดโนเสาร์ Battleground
<laughs> ไปไงวะเนี่ย
พี่พับจอพี่พับจอแล้วพี่พับจอพี่
เดนโซบัตเทิลกาวเหรอ
ครับตายแล้วพี่
พับจอพี่
เนี่ยเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พับจอ
เราเราไปอยู่ห้องไร้สองไหมเขานวลอยู่
โอเค เลย
เขาแยกเขาแยกเล่นแล้วใช่ปะตรงนั้นอะ
อยากเล่นเป็นไดโนเสาร์เล่นกัน
ไม่ไหวอะไม่ไหวอะไม่รู้ว่ามีหุ่น
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน พวก memory หาย
อุ้ยเหี้ย เอากูค้างอยู่ผีเอาไป โอ้ โอ้ตายละ เล่นเกมอะไรอยู่ครับเล่นเกมอ่า เราบอกครับผม เรามา เออ เออโนมันเงียบเบล เบลตายแล้วเบล
นะไม่หนูตายแล้วพี่หนูตายแล้ว
อืม
หนูไม่ไหวพี่
เออถ้าไม่ไหวก็บอกพี่
อือฮึ
ไม่ไหว
ปิดปิดจอไว้ก่อนก็ได้ปิดจอไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว
ไม่ไม่แต่หนูปิดจอไปแล้วไงแต่แกตอนที่หนูตอนที่มันไล่หนูรู้ว่าหนูหนีไม่พ้นอะ
จะจบเกมเดี๋ยวมัน โอเคโอเค
ก็เลยแบบพับจอแล้วกูมอบแล้วมอบเลย
รู้สึกทำไมอยู่ดีอยากได้ตกปลาวะ
อีกแล้วเหรอพี่
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะได้สตาร์ดีวะ
พี่ได้ตกปลามาโคตรนานแล้วนะ
เบลปิดจอเลยเบล
หนูปิดจออยู่พี่
โอเคเบลหายละ
โอเค
สวัสดีค่ะยุนอาเองค่ะ
หืม
อ๋อ ตอนแรกว่าจะแต่งตัวละครนี้ให้เป็นยุนอาเท่าไหร่
ฮะ ไม่ใช่เป็นยูไอแล้วเหรอ
เจส ดูไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวละครของ Roblox ทุวินาที
<coughs>
คือถ้าหนูเอาเมเวลมาใช่ปะพี่มันจะสว่างออร่าเกิน
สว่างออร่า
<laughs> อยู่บ้านแสงนะ <laughs> อยู่บ้านแสง
ไม่ไม่ว่าจะตัวไหนหนูก็ออร่าหมดอะพี่ แล้วโอ้โหยิ่งเอาเมเบลมาแล้วทั้งขาวทั้งโอ้โหขาวไม่พอเหลืองสะท้อนแสง
<laughs> เยี่ยว
เกินความ
บางทีคุณพี่ควรจะลดมลพิษทางเสียงนิดนึงนะ
อ๋อ นึกว่ามลพิษทางกลิ่น
โอ้ <laughs> เธอวินาที
อืมก็ทั้งคู่
อุ้ยเสียงมาอยู่ข้างหูกูเลย
มันอยู่ด้านล่างนี่หว่า
อ้าวกูก็อยู่ข้างล่างชิหายแล้ว
เหมือนตัวนี้มันจะเกิดชั้นล่างป่ะ
ไม่
น่าจะ
อยู่กับกูดิแอะ
ตอนแรกก็นึกว่ามันอยู่ด้านบน
อยู่เนี่ย
อยู่ด้านบนเหรอ
เออ
มันอยู่ด้านบนแล้วมันอยู่ด้านบนแล้วมันอยู่ด้านบนแล้ว
ลงมาเห็นใช่ไหม
ตอนหน้าต่อตาเลยพี่
กูกำลังจะ จุกก็คือลงไปข้างล่างแต่กูโดน ครับ
หนูเห็นพี่เพราะหนูเดินสวนพี่ตะเกีย
ด้านบนหัวผมเลย
อ๋อ
คือฉันน่ะตอนแรกเห็นพี่พลอยใช่ป่ะแบบอยู่ตรงแถวบันไดพอสักพักหนึ่งพี่พลอยตายกูโดดลงหลุมเลย
โดนหลุม
โดดโดดหลุมเลย
เลย
บ้านมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ไล่คนอื่นไม่ไล่คนอื่น
ที่ฉันต้องทน ให้โดนไฟ ไปคนนั้นที่สาววันนอน ติดเพลง
มันอยู่ตรงไหนอะ
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ มันมาแล้วแล้ว
มันจะไปไหน
ขึ้นมานี่ไง
พี่
วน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 
ทำไมรู้สึกอยากกินชาแต่ว่าเราไม่ควรกินชาตอนนี้ถ้ากินชาตอนนี้กูจะนอนตอนไหน
โอ๊ย โอ๊ย มาพี่เราจะไม่รอดเออ
มันลงหลุมมาแน่เลย นี่ขออนุญาตปิดประตู
พี่ตายตรงบันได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 มันอยู่ชั้นแรกใช่ชั้นแรกจริงด้วย
อะไรใครอ่ะ
แม่หัวชมพูตอนนี้มันอยู่ชั้นสอง
อุ้ยไฟฉายหมด
อุ้ยน้องมาคนเดียวน้องน้องมาคนเดียว
มันเห็นมาละ
ข้างหลัง
มันอยู่ด้านบนน่ะมันโดดลงหลุมมาละมันพุ่งละโอ้โหไอ้เหี้ยพี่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 
เลยเลยพี่เลย
โอเคไอคอนหายละไอคอนหายละแต่มันเห็นดาบไม้อะ
เจ็ด
ทางนี้แคบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้แคบ Professional professional professional
โอ้โห โอ้ยปกติมีกินชาตอนนี้ใช่ไหมมีมีก็อยากกินชาตอนเนี้ยเออลืมบอกให้แม่
อุ้ย
พุ่งพุ่งพุ่ง
ซื้อชามาไม่ทันละ
อุ้ยมันไม่ stun มันไม่ stun อ่ะมันไม่ stun อ่ะแล้วทำไมมันไม่ stun
ไม่รู้เหมือนกัน
นั้นนั้นที่สามวันว่าไม่อยากกินชาตอนนี้อ่ะ <laughs> ร่างกายอยากได้ของหวาน
มันชนพุ่งชนกำแพงแต่มันไม่ stun น่ะ
ร่างกายอยากได้ของหวาน
คือเล่นมันกับมันใกล้มากก็ไม่ได้มัน hitbox ใหญ่ <laughs> แต่มันก็ต้องเล่นใกล้อ่ะตัวเนี้ยถ้าไม่เล่นใกล้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเคาน์เตอร์มันยังไงแล้วอ่ะ
Stardew ไหมรู้สึกอยากอยาก Stardew มากเลย
พี่เป็นอะไรกับ Stardew หรือเปล่านะ
ไม่พอ นั่นสิ
ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวตานี้กับพี่พอก่อนดีกว่า
พี่ก็จะพักแต่ว่าจะไปหาอะไรเล่นแล้วก็
ไลฟ์แป๊บเดียวแหละไลฟ์ให้นิดนึงขอได้ไลฟ์แค่เกมนี้น่ะแค่แป๊บเดียว
คือตอนนี้คือแบบคือที่ไลฟ์ถี่ๆเพราะว่ากลัวกลัวช่วงไลฟ์สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะเออ
โอ้โหยิ้มกระชากใจ
อืมยิ้ม ยิ้มสองตัวด้วยไงประเด็น
จริงมันมียิ้มกระชากใจสองตัว
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะใครที่อยากจะถามอะไรก็อยากถามกันได้เลยหรือว่าใครอยากคุยแล้วก็สามารถคุยกันได้เนาะแม่มาอุ้ยเรียกว่าหากูเหรอ
ฮ่าฮ่าแบบนี้
เว้ยอุ๊
เอา
โอ้ยเฮียน็อตเดียวตายเลย ไปปิดเกม
มาพี่หนูยังไม่
พี่ตายแล้ว ไม่งั้นทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะทุกคน
พี่เบลข้างหลังมีอะไรไหม
ไม่เห็นอะ
ข้างหน้ามีอะไรไหมไม่มี
แต่เสียงแต่เสียงอยู่แถวด้านหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย hitbox ใหญ่ hitbox ใหญ่
มาพี่อยู่คนเดียว
วิ่งมาวิ่งมาผิดฝั่งนั่นแหละผมอะ
เอ้ย เอ้ยไม่เห็น โอ้